ข้าวสวย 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 หนูทำอะไรเนี่ย หนูทำอะไรไว้เนี่ย หนูทำอะไรไว้ เพิ่นถมอันนั้นเด้นี่ เพิ่นถมอันขนม เอฟ ซี เอามาให้เพิ่น อืม กินได้ครึ่งหนึ่ง กินได้ครึ่งหนึ่ง กินบ่เบิด เอามาถมนั่น เห็นแล้ว เห็นแล้วว่าเราเอาของเพิ่นมา
เออ เออแม่ก็เห็นแม่ขุดออกมาเฮ็ดหยังนี่สวยกำลังสิถมไว้ถ้ากินมื้ออื่นนี่ ตู้เย็นสวยเด้อนี่บ่รู้บ่ มันมีแต่ขี้ดินนี่ อืมแม่นี่กวนสวยอะ สวยอุตส่าห์ว่าสวยจะถมแหละ
มันจะเอาไปถมได้นี่ อืม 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 ถมหม้องเก่า หมาตัวเก่านิสัยเก่าแก้บ่หาย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอฟ ซี ซื้อ ซื้ออั่นขนมมาให้เดะ บ่กิน กว่าสิกินได้ก็ล่อเอาให้หมาตัวอื่นก่อน ถมต่อ อืม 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 พู้นน่ะ มันมีความพยายามในการถมของมันแรงเดะ บ่เข้าใจว่ามันจะถมเฮ็ดหยัง หมาผู้ใดเป็นแหน่ กองขี้ดินทราย กองขี้ดินทรายเอามาไว้เทพื้น พู้น เบิ่งมันเฮ็ดติล่ะ มันกินอิ่มแล้วมันเอามาถม แล้วมันจะได้กินได้ยังไงเนี่ย โอ๊ยน่ะ ไสเบิ่งหน้าแหน่ ถมเฮ็ดหยังให้ถามแหน่ ถมเฮ็ดหยัง โอ๊ยน่ะ <laughs> ขุดต่อ อืม อืม นั่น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  ขุดอีกล่ะ จักมันมีหยัง มึงมันถมไปไสพู้น ขุดขี้ดินมาเพื่อที่จะถม จะถมเฮ็ดหยังบ่เข้าใจอีหลี นี่ นี่ เอามาถมเฮ็ดหยังมันเป็นของกินเดะนี่ อืม ยังบ่สำนึกเดะ ยังหาหม้องถมคือเก่า โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้จั่งสิเซาถม เซาถมเซาถม เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิเจ็บดัง เบิ่ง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  พอแล้ว เอาไปล้างออก มันกินได้อยู่นี่ เอาไปล้างออกบ่ให้ถม สวย <laughs> น่ะ
ก็ยังว่าสวยสิถม สวยหุ่นสวยบอกแล้วว่าตัวนี้มันคือตู้เย็นของสวย แม่บ่เข้าใจสวยเลย เออ อิหยังวะ
เกินไปหัวหน้า เอาสวย เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเอาไปล้างออกมาพี่มา มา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  มาพี่มาพี่ น้ำแย่งเอาได้เดี๋ยวนี้ บอกว่าสิเอาไปล้างออก น้ำแย่งเอาบ่ยอม น้ำแย่งเอาได้เดี๋ยวนี้ บ่ยอมเด้ เดี๋ยวล้างออกก่อน แล้วสิถมเฮ็ดหยัง ของกิน เพิ่นซื้อมาให้กิน ตัวเพิ่นเห็นว่าเป็นตาฮัก ตัวเพิ่นจั่งฮัก ล้างออกมันกินได้ ถมเฮ็ดหยังตัวเล็กยังกิน ตัวเล็กก็กินคือกัน เจ้านี่ เอาสิเอาไปไสบัดนี้ ท่าเบิ่งเบิ่ง นั่นเอาไปแล้ว เอาไปไสบัดนี้ สวยสิเอาไปไส สวยเราต้องเอาไปกิน บ่ให้ถมเด้ เพิ่นซื้อมาให้ก็เสียดายเงินตั่ว บ่ได้หาเงินได้ง่ายง่าย เงินแต่ละบาทหายากคือหยังนี่ โอ้ มึงบ่ได้หาเงิน มึงก็สิเอาไปถม มึงมันสำบายแล้วมึงน่ะ เงินบ่จักหา เออ กินจั่งใด กินบ่เบิดก็สิเอาไปถม กินบ่เบิดก็เอาไว้นี่ตั่ว นกก็สิ นกมันก็สิบินมา มันก็สิมากินอยู่ เอาไปถมไผสิได้กิน โอ้ คันเว้าก็กินบาดนี้ นี่ติล่ะ มันก็เป็นจั่งซี้ ก็กินเสยอยู่เดะล่ะ ความคิดคิดว่าสิเอาไปถมไว้ท่ากินมื้อใหม่ มื้อใหม่มันก็ละลายตั่ว คิดจั่งใด โอ้ <laughs> มื้อใหม่มันก็ละลายเบิดหั้นแหล้ว มันก็เปื่อยเบิด ก็สิได้ได้กิน เอาถิ้มไว้นี่หมาตัวอื่นมายังสิได้กินเดะ อันนี้เอาไปถม โอ้ แต่เสียดายของ ของบักดีหนึ่ง เอ้อ จ่มให้ปานใดก็บ่อันนี้ดอก จ่มให้ปานใดก็บ่รู้สึกผิดบ่สำนึกดอก มันถมประจำนั่นล่ะ <laughs> ไปแล้ว เออ เอาถิ้มไว้จั่งซี้ล่ะ ตัวเล็กมามันก็สิเอาไปกินอยู่ ห้ามเอาไปถมเด็ดขาด ยินบ่สวย เสย
บ่ได้ว่าสิฟังดอก ฟังเฮ็ดหยังจ่มกิ้งอยู่
รำคาญ
จักสิฟังเฮ็ดหยัง ฟังคนจ่ม